สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานะครับผมแนะนำแอปพลิเคชันที่ผมทำขึ้นมาเองด้วย React Native นะครับผมก็จะเป็นแอปนาฬิกาปลุกที่ชื่อว่า HenClockApp นะครับผมซึ่งไอแอปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีประมาณดังนี้เลยนะครับหน้าแรกก็จะเป็นสกรีนที่แสดงถึงแบบว่าเวลาเรียลไทม์นะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นประเทศไทยใช่ไหมล่ะจะเป็นเวลาแบบนี้เลย นะครับผมหน้าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นประเทศเวลาของประเทศต่างประเทศนะครับผมพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับผมอย่างเช่นแบบว่าเวลาของนี่ครับผมอินเดียหรือว่าสิงคโปร์นะครับผมเกาหลีก็จะเป็นเวลาของประเทศนั้นๆเลยนะครับผมญี่ปุ่นนะครับผมอังกฤษสหรัฐอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับผม หน้าต่อมานะครับผมก็คือจะเป็นตัวของ นาฬิกาปลุกนะครับผมที่เราสามารถที่จะตั้งได้ นะฮะ ปึ๊บนี่นะผมก็สามารถจะเลือกเวลาได้เลย ผมเลือกประมาณนี้แล้วกันนะครับกดตกลงปึ๊บแล้วกด บันทึกเวลาเลยนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็คือเราตั้งแบบเร็วเกินไปนะครับผมต้องตั้งเผื่อเวลาสักนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดอันไหนไม่ใช้นะครับผมก็สามารถจะลบได้เลยนะครับผมลบได้เลยนะฮะ นี่ครับผม เพิ่มแล้วก็เพิ่มใหม่ ผมจะเลือกเป็นเวลานี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบ repeat กี่ครั้งนะผมก็เอาแบบนี้เลยแล้วกันปกติเลย setting กดบันทึกครับผม นี่ครับผมแล้วก็รอเวลานะครับผมให้ตามนี้ นะครับผมอันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น55แล้วเราตั้งไว้56ใช่ไหมนะครับผม มายัง ก็จะเวลาก็จะมานะโอ้เสียงเพลงดังมากเลย <laughs> เสียงเพลงอย่างดังหยุดก่อนแล้วกัน นั่นแหละครับผมก็คือถ้าเกิดไม่กดหยุดเมื่อกี้คือหูระเบิดไปเลยนะครับผม เนี่ยผมก็สามารถติ๊กอันอื่นหรือว่าติ๊กอันที่เราเพิ่มไปแล้วก็ได้นะครับผมตามเวลาเลยต่อมาผมก็จะเป็นการนาฬิกานี่เลยครับนาฬิกาเขาเรียกว่า จับเวลานะครับผมนี่ปึ๊บ นะครับผมกดหยุดปึ๊บหรือว่าเรากดนับต่อก็ได้นะครับหรือว่ากด reset ใหม่ก็ได้นะนี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าเขาเรียกว่านับถอยหลัง ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรียกสลับกันนะเนี่ย สามารถตั้งในหน่วยของวินาทีหรือว่าหน่วยชั่วโมงได้เลยนะครับผมเนี่ยตั้งวินาที นาทีหรือชั่วโมงก็ได้นะครับผมเนี่ยเรากดเล่นเลยนะครับนี่ นะครับผมแล้วถ้าเกิดเราไม่พอใจแล้วก็กด reset เพื่อตั้งใหม่ก็ได้นะเราตั้งเป็นวิก็ได้เห็นไหม นี่ครับผม แอปของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม